Magic Pattern เลือกแล้วโหลด พิมพ์แล้วตัด เย็บแล้วใส่ ง่าย ไว ดีต่อใจ มือใหม่ก็ทำได้ วิธีทำ Magic Pattern ส่วนแขน แพทเทิร์น O แขน lantern ลอกแพทเทิร์นลงกระดาษลอกลายตามไซส์ที่ต้องการ แพทเทิร์นตัวนี้จะมี 3 ส่วนนะคะ วางผ้าซ้อนกัน 2 ชั้น หันด้านผิดเข้าหากัน วางแพทเทิร์นให้เส้นเกรนขนานกับขอบผ้าค่ะ ตัดตามขอบแพทเทิร์นได้เลย จะได้ผ้า 2 ชิ้นนะคะ กดรอยทำสัญลักษณ์ให้ครบค่ะ ตัดผ้าอีก 2 ส่วนที่เหลือ จะได้ส่วนละ 2 ชิ้น และตัดผ้ากาว 1 ชิ้นสำหรับทำปลายแขน กดรอยกึ่งกลาง แล้วก็ตัดแบ่งเป็น 2 ชิ้น รีดที่ครึ่งล่างของผ้าทำปลายแขน แขนหนึ่งข้างจะเรียง 3 ส่วนแบบนี้นะคะ เราจะต่อแขนส่วนบนกับส่วนล่างก่อน สังเกตให้ด้าน 1 ขีดอยู่ฝั่งเดียวกัน พับครึ่งส่วนบนเพื่อหากึ่งกลาง ประกบผ้าหันด้านถูกเข้าหากัน ขอบผ้าตรงกันแล้วกลัดเข็มหมุดค่ะ เริ่มจากกึ่งกลาง ซ้าย ขวา แล้วมาเฉลี่ยระหว่างเข็มหมุด เย็บตะเข็บ 1 เซน จากนั้นก็โค้งขอบผ้าค่ะ ต่อกันเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเดินเส้นรูดย่นกันค่ะ ใช้ฝีเข็มเส้นตรง ความยาว 4 เข็มชิดขวา ลดความตึงได้เหลือ 1 ก่อนเย็บเหลือปลายด้ายไว้ วางตีนผีชิดขอบผ้า เย็บโดยไม่ต้องย้ำตะเข็บตอนเริ่มแล้วก็จบนะคะ ดึงออกมาตัดได้ จากนั้นขยับเข็มให้ชิดซ้าย วางตีนผีทาบกับเส้นเย็บแรก แล้วเย็บเหมือนเดิมค่ะ ดึงด้ายล่างแล้วก็รูดผ้าย่นๆเข้าไป วัดความยาวให้เท่ากับชิ้นปลายแขน ได้แล้วก็มัดด้ายล็อกไว้ค่ะ เกลี่ยให้ย่นเท่าๆกัน ประกบชิ้นปลายแขนด้านที่รีดผ้ากาวลงไปให้ขอบผ้าเสมอกัน กลัดเข็มหมุด ตั้งค่าจักรให้กลับมาเย็บปกตินะคะ แล้วเย็บตะเข็บ1เส้น พลิกปลายแขนขึ้น ทบครึ่งให้ขอบผ้าเสมอกัน กลัดเข็มหมุดให้รอยต่อตรงกัน แล้วก็ค่อยมากลัดระหว่างเข็มหมุด เย็บตะเข็บข้าง1เส้น จากนั้นโค้งให้เรียบร้อยค่ะ
Gets kick.
ทบครึ่งชิ้นปลายแขนตามแนวผ้ากาว พับเก็บขอบผ้าให้ตรงกับเส้นเย็บ สังเกตดีๆนะคะว่าไม่ใช่เส้นดึงรูด กลัดเข็มหมุดแล้วก็เนายึดไว้ค่ะ จะได้เย็บง่ายๆ เย็บยึดไว้ห่างจากรอยต่อผ้า 2 มิลลิเมตร เลาะด้ายเนากับด้ายดึงรูดออก เรามาดูวิธีเย็บประกอบตัวเสื้อกันค่ะ ด้านที่มี1ขีดจะต่อกับชิ้นหน้า
Gets kick.
จับขอบผ้าไว้แล้วพลิกกลับเอาตัวเสื้อด้านผิดออกมา เช็คขีดอีกครั้ง 1 ขีดประกบกัน 2 ขีดประกบกัน ให้ตะเข็บใต้ท้องแขนตรงกับตะเข็บข้าง ล้มตะเข็บไปทางชิ้นหลัง กลัดเข็มหมุดไว้ กึ่งกลางหัวแขนตรงกับตะเข็บไหล่ จากนั้นเฉลี่ยผ้ามากลัดที่กึ่งกลาง แล้วก็กลัดแบ่งระหว่างเข็มหมุดค่ะ เย็บตะเข็บกว้าง 1 เซนติเมตร แล้วก็โค้งให้เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ วิธีทำ Magic Pattern ส่วนแขน แพทเทิร์น O แขน lantern